ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เอฟซีที่อยู่ทางบ้าน นี่ผมเป็นบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง <coughs> มาเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องบ้านหนองไต้ ปล่อยงัวไปเลี้ยง มื้อนี้มาเจอฝูงใหญ่พี่น้องเอ้ย สภาพอากาศก็คือเก่า คือเก่า คือสิแห้งแล้ง คือสิแล้งดนอยู่ <coughs> แนมเบิ่งคือจะบ่เป็นเก้า บ่ตกมาหลายมื้อแล้ว ที่ได้ตกก็ตกจังเลยพี่น้องเอ้ย ที่บ่ตกก็บ่ตก ข้าวก็เริ่มเหี่ยวแล้ว นี่บ่ทันได้ออก <coughs> ความพร้อมบ่ทันได้มา รอก่อนเด้อ เดี๋ยวได้ออก เดี๋ยวได้ออก อันนี้เพิ่นพร้อมแล้ว เพิ่นก็สิไปแล้ว นี่ก็โซโล่อยู่ โซโล่ในคอกอยู่ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ข้างทางนี่ก็ยังเขียวอยู่ดอก แต่หม่องบ่เขียวก็เหี่ยวไปแล้ว
เฮ้ย เอามันออกมาให้ดู เอา เอา โอ้ นี่ไหนอะ
คอกใหญ่นี่เคยข้ามมูล เบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิข้ามมูลบ่ ฝนบ่ตกก็เป็นจั่งซี้อะพี่น้องเอ้ย ดินไงทวนๆ บ้านนอกบ้านนาเฮา ฝนตกก็เป็นจั่งหนึ่ง ฝนบ่ตกก็เป็นจั่งหนึ่งอีก ตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นสิไปไส คอกใหญ่สิข้ามมูลบ่ นี่ก็คือสิบ่พ้นฮ้อนอยู่ดอก <coughs> ยังเบิ่งขี้เมฆก็พอบางๆ อยู่ล่ะ แต่ว่าพายุเข้าว่าซั่น จักว่าเข้าอยู่ทางใด มิดจีรีรอแล้วรออีก มา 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 ไป ยังเสยอยู่ รอความพร้อมอยู่ บ่ได้ออก เอิ้นใส่กันแล้ว แก้มลิงแล้วพี่น้อง เบิ่งสิลมแฮงปานใดมื้อนี้ ก็คือสิบ่ปานใดดอก มาพี้ก็สว่างสว่าง เหลียวไปไสก็สุดลูกหูลูกตา บ่มีหยังมาขวางทาง เบิ่งแล้วก็สบายตาพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา บ่มีตึก บ่มีถนนไฟฟ้า รถทางไฟฟ้า ทางรถไฟฟ้าอยู่กรุงเทพฯ แนมไปทางใดก็มีแต่ถนน มีแต่รถ เพื่อสภาพอากาศเทพ <coughs> เข้ามาเบิ่งช่องบ้านน้อยดอนคองเด้อพี่น้องเด้อ จะมันคักมันแน่เด้อ ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติล้วนๆ ให้พี่น้องได้เบิ่ง การทำงาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาเข้ามาเบิ่ง ทางสิลงมูลบ่ ข้ามมูลหรือบ่ข้าม ถ้ามันอ้อมไปทางนี้คือสิข้ามอยู่หรือว่า <coughs> จับลงมูลแล้ว ไปลูกไป ไปลอยน้ำ ไปออกกำลัง ฝังหลักไว้นี่เพิ่นก็สิจับจองแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นที่ส่วนบุคคลแล้วบัดนี้ หม่องเลี้ยงงัวก็นับมื้อนับเว็นสิน้อยลงน้อยลงแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็สิล้อมฮั้ว น้ำก็แม่นน้ำขึ้นมานี่ สิไปทางใดบุ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย จักว่าสิแล้งส่ำใดแล้ว ข้าวก็เริ่มเหี่ยวแล้ว เบิ่งแต่หญ้าแถวๆ นี้คือกัน เริ่มไปทางเขาเบิดแล้ว บ่มาทางเฮาแล้ว นี่ล่ะ คันหม่องใดบ่มีน้ำ ชีวิตก็เริ่มแย่ลงแล้ว หม่องใดมีน้ำก็มีชีวิต สิมันก็เล็มกิน โอ้ย เป็นตาลิตนให้ ความพร้อมบ่ทันได้มี ไป ข้ามพุ้นละ ข้ามมูล อยากข้ามมูลอยู่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แต่นาก็บ่แล้ว สามข้าวบ่แล้ว มื้อนี้ก็สิกลับไปสามข้าวอีกคือเก่า โอ้ มันเฮ็ดทรมาน เฮ็ดนาเฮ็ดทรมาน นาดำบ่ได้เฮ็ดยากปานนี้เด้อ ถ้าดำตกกล้าไว้แล้วก็จอบสิดำโลด บ่ได้ยากปานใดดอก แดดคักแดดแน่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ตาย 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 มื้อวานนี้ก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มื้อนี้ก็สิเอาอีกแล้ว ลงไปในมูลหมดแล้ว ลงไปในหลุมหาหม่องอยู่หม่องกิน ทางโน้นนี่ก็หมดแล้ว หญ้าก็เริ่มตาย เริ่มแย่แล้ว
เฮ้ย
มันบ่อยากไปแล้วพี่น้อง
เอาไปทางนี้
มันบ่อยากไปเลย <coughs> มันย่านน้ำมัน ไป ไปลูกไป ไป อู้ ไปลูกไป นำไปเร็ว ตัวหน้ามันบ่ไปแล้ว แต่ตัวหน้ามันพาไปมันก็ไปเร็วอยู่ ไปเลย ไปเลย ไปลูกไป ลงแล้วบัดนี้พี่น้อง กำลังตัดสินใจอยู่ โอ้ย โอ้ย เจ็บ ไปลูกไป บ่อยากข้ามมูล บ่อยากลงน้ำ
มื้อเดียวอะน้ำกินเหือเลย มันต้องมีตัวนำก่อน
ไปเร็ว บ่ต้องย้าน ฮ้อนปานนี้ย้านหยังวะ ไปแล้วพี่น้อง น้ำบกว่ะ แม่นเบิ่ง น้ำลง ฝนบ่ตก น้ำมูลก็ลง <laughs> เสียงหยัง ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เย็นดีกะด้อ ย้านหยังวะ ไป และข้ามไปกินพุ้น ฝั่งพุ้น ฝั่งนี้หญ้าบ่ค่อยมีแล้ว ทางพี้พี่น้องก็หลาย แยกๆ กันไปคนละหม่องสองหม่อง ฝนบ่ตกน้ำมูลลดเลยพี่น้อง น้ำบก ข้ามไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ <coughs> ที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน <coughs> ให้กำลังใจบ้านน้อยดอนคองตลอด ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ เจ้าของก็ไปแล้ว อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน ให้เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ เข้ามาเบิ่งช่องบ้านน้อยดอนคองแล้ว ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ